สวัสดีครับนานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้พบกับซูเปอร์แม็กเหมือนเดิม คนดีคนเดิม ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้เอาเจ้า aldebaran มา test กันนะครับ แต่จริงผมก็ลองแล้วแหละแต่อยากจะเอามาลองหน้างานลงน้ำดูว่า ให้เห็นนะครับว่าการตีมันได้ประมาณไหนนะครับสำหรับเจ้าตัว aldebaran BFS 2016 นะครับ ตัวนี้เป็นรอบ 6 นะครับผม กับการ ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าย้ายค่ายเอาแค่เอามาลองนะครับผม ปกติเล่นแต่ไดว่านะครับมาเจอ ลอง test เจ้า shimano ดูนะครับ grip ผมใช้เป็นเบอร์สูตรนะครับ ให้มันเป็น งานเล็กๆนะครับสาย PE ไอสายหน้าผมเป็น16 ปอนด์นะ ถ้าว่าติดต่อยังไงก็สายช็อคขาดก่อนนะครับ จะได้ไม่เปลืองสายจะได้ไม่เปลืองสาย PE นะ ผมจะลองเป็นเหยื่อตัวเล็ก5 กรัมดูไปเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะเหยื่อ นิยามถึงความว่าเหยื่อเบาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมจะเล่น จะนิยามไปสัก5 กรัมลงมาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า ตามหลักแล้วมันต้องเบาขนาดไหนนะถึงเรียกเป็นเหยื่อเบานะครับ ผมเอาเป็น5 กรัมแล้วกันเพราะว่าถ้าว่ารอกทั่วไปก็ตีลำบากอยู่นะ5 กรัมอ่ะ ตอนนี้คลิกเสียงปลาลากเรียบร้อยนะครับ ต่อไปที่เบอร์5นะ เบอร์5นี่คือตีได้ทุกแทบทุกเหยื่อนะตั้งแต่กบยางลงมานะครับ เหยื่อหนักๆไม่ต้องพูดถึงนะสะบัดนิดเดียวก็ไปแล้วแต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ผมแลดูถอดเฟืองออกมาแล้วรู้สึกบอบบางแล้วเกิน ตีสบายแม่นๆเลยนะครับ ส่งเหยื่อแม่นมากนะครับ ตีแบบไม่ต้องฝืนนะครับ ถ้าเฟืองมันทนหน่อยเลยผมอยากจะเล่นให้มันทุกเหยื่อไปเลยนะ ปลาใหญ่มันก็น่าจะเอาอยู่นะเบรก 3.5 ถ้าว่าหมายปลาคลองแบบนี้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาเลย พังก็ไม่ก็เปลี่ยนเฟืองแค่นั้นเองนะครับ
Yes!
ยิ่งตียิ่งมันนะบอกเลย
Wow.
แต่มันกว่านี้ถ้ามันโดนปลานะครับ โอ้โดน <laughs> เอาดิ เอาดิ <laughs> ปลาอะไรมาโฉบไม่รู้นะครับนี่ <laughs> ตึงๆครับ เหยื่อน่าจะหล่นใส่หัวนะแล้วก็เกี่ยวนะ นั่น ตัวขยับตัวขยับ โดนจนได้ ลอยเลย ชาชา ชาชา ติดติดติดจิบหายแล้ว นี่ สายสวยนะ โอเคนะครับ เจ้า aldebaran ใส่สัก3-4 3 ขีดได้อยู่นะตัวนี้ โอ้โหฟองฟอดฟองฟอด ฟองฟอด ฟองฟอดฟองฟอดไปด้วย ไป โอ้โหมันไม่หยุดว่ะ อยู่นะ ตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่โอ้โหทำเลสวยนะไม้เดียวก็โดนนะ นี่นะ ไซส์เท่าๆกันนะไม่ใหญ่นะครับ ปล่อยไปดีกว่านะตัวนี้ ขอบคุณที่มานะโทษที ตัวยังเล็กไปว่ะ ทำเลสวยนี่ไม้เดียวรู้เรื่องเลยนะครับ feel การเล่นเดินหน่อนี่เต็มร้อยเลยนะครับก็สำหรับเจ้า aldebaran นะครับเหยื่อเบาๆ ทอยเหยื่อแม่นๆนะครับ ถือว่ายังเป็นรอกที่น่าใช้อยู่นะครับใน แม้จะปี 2024 แล้วนะครับ 8 ปีละ 8-9 ปีแล้วนะครับก็ถือว่ายัง เป็นหนึ่งในรอกที่ตีเหยื่อเบาน้ำหนักเบานะครับงานเล็กๆดีมากนะครับ ถ้าเปิดใจแล้วโอ้โหตีมันเลยโอ้โหลม อันนี้เหยื่อ2.5 หรือ 3 กรัมนี่แหละ ชิวๆเลยนะครับผม แต่คันผมมันแข็งไปหน่อยนะครับก็เลยดูเก้งๆกังๆหน่อย ระยะนี่ ระยะสบายๆครับ ในการตีเหยื่อเล็กๆนะ20 เมตร น่าจะประมาณนี้นะครับ พุ่งดีนะไม่ขนาดเหยื่อ3 กรัมนะ อันนี้ถ้าผมโหลดสายเล็กกว่านี้ก็น่าจะแจ่มกว่านี้ครับโอเค ก็ลองตีเหยื่อทั้งเหยื่อ เดินหนอน กบยางพวกนี้เหยื่อเล็กนะครับสบายนะครับ3 กรัมก็สบายนะครับ แต่เล็กกว่านี้ก็ยังไม่รอนะเพราะว่าผมไม่มีเหยื่อนะครับ แต่ผมว่าน่าจะได้แหละเห็นเขาบอกกันนะอาจจะแต่งนิดนึง หรือไม่ต้องแต่งเลยก็ได้นะครับผมว่ามันเท่อยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว วันนี้ก็ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ โอ้ เงียบเหงาเหลือเกินนะครับ โอเคครับผม ไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ